น้องออมก็อาจจะยังไม่อยากส่ง
น้องออมไม่อยากออกจากบ้าน
ให้เจเป็นคนทำงานเถอะนะ
บรรยากาศช่วงฝากร้านของทริป Grab ATTR Relation with LingOrm นี่มันทำเอาหัวใจฉันไปไกลกว่าที่ควรจริง ๆ ค่ะ พี่หลิงเปิดมาก็ฝากร้านคองกีอย่างเป็นทางการ น้องออมเองก็ดูเหมือนพร้อมจะไปส่งของถึงหน้าบ้านแบบตั้งใจเต็มที่ แต่แล้วอยู่ดีๆ ก็มีแฟนคลับแซวขอให้น้องไปส่งชาโก้ร้านนั้นของน้องเองบ้าง ปรากฏว่าน้องกลับซบไหล่พี่ พูดไปยิ้มไปเขินไปเหมือนกำลังซ่อนอะไรบางอย่างในใจ หรือไม่ก็อาจจะเพราะขี้เกียจจริง ๆ ก็ไม่รู้ แต่ภาพตรงหน้านี่มันออกมาหวานจนใจฉันสั่นไปหมด แล้วพี่หลิงก็ไม่ปล่อยโมเมนต์หลุดไปง่ายๆสิคะ คนพี่พูดขึ้นมาอย่างจริงจังว่า ให้เจ๊เป็นคนทำงานเถิดนะ น้ำเสียงมั่นคงเหมือนประกาศเจตนารมณ์อะไรบางอย่างเลยทีเดียว แต่ที่ทำเอาฉันแทบจะกรี๊ดคือคำพูดต่อมาของเธอ คุณเขาเหมาะกับอยู่บ้าน นั่งสวยๆ จิบกาแฟ you know โอ้ยแม่คะ คือมันไม่ใช่ประโยคธรรมดาธรรมดาที่พูดเล่นขำๆแล้วลืมไปนะ มันเหมือนคำสัญญาที่คนพี่เคยหลุดปากไว้เมื่อนานมาแล้วว่า ถ้ามีแฟนจะให้แฟนอยู่บ้านเฉยๆ เดี๋ยวตัวเองจะออกไปทำงานหาเลี้ยงเอง ราวกับเป็นคำปฏิญาณในใจที่ซ่อนมานาน และตอนนี้เธอกำลังใช้คำพูดนั้นกับใครคะ ใช่ค่ะ กับน้องออม ในขณะที่คนน้องเองก็ไม่ปฏิเสธ ไม่ได้โวยวาย ไม่ได้ทำท่าเกรงใจอะไรเลย กลับขิงเบาๆ อย่างมั่นใจว่าค่อนข้างจะสวย โอ้โห นี่มันไม่ใช่การโต้ตอบแบบปกติแล้ว มันคือการยอมรับกลายๆว่าตัวเองยินดีจะอยู่ในบทบาทนั้นจริง ๆ ยิ่งพอเห็นคนพี่หยอด คนที่มักจะทำงานหนักๆ พูดออกมาแบบนี้ แถมน้องเองก็ซบไหล่รับไปอย่างเรียบร้อย ฉันนี่ถึงกับเอ๊ะในใจไม่หยุด มันยังไงกันแน่คะคู่นี้ หรือว่ากำลังวางแผนจะอยู่ด้วยกันจริง ๆ ภาพนั้นมันชัดจนฉันแทบจะเชื่อไปแล้วว่า คนที่พี่หลิงเคยพูดถึง คนที่โชคดีคนนั้นอาจไม่ใช่ใครที่ไหน แต่อาจเป็นน้องออมที่ยืนยิ้มข้างๆ นี่เอง และสิ่งที่ทำให้ฉันยิ่งใจเต้นแรงก็คือ น้องไม่เคยปฏิเสธเลยสักครั้ง ไม่ว่าจะขิงหรือเขิน ก็ยอมรับทุกอย่างแบบเปิดใจสุดๆ นี่มันเกินกว่าจะเรียกว่าแค่เล่นต่อหน้าแฟนคลับแล้วนะคะ เหล่าแม่ทั้งหลายคงคิดไม่ต่างกันว่า พวกเขาไปถึงขั้นไหนกันแล้วนะ แต่เอาจริง ๆ หลังจากโมเมนต์นั้นออกอากาศไป หลายคนคงกำลังคิดเหมือนกันหมดเลยค่ะว่า โอ้ยอยากเป็นเมียพี่หลิง เพราะคำพูดมันชัดมากนะคะ ไม่ใช่แค่หยอดเล่นแบบผ่านๆ แต่เป็นน้ำเสียงจริงจังแบบคนที่พร้อมจะทำงานเลี้ยงคนรักให้นั่งสวยๆ อยู่บ้านได้สบายใจ ฟังแล้วใจเต้นแรงเหมือนโดนขอแต่งงานไกลๆอยู่ตรงนั้นเลย แล้วพอคิดย้อนกลับไป พี่หลิงเคยพูดไว้ชัดเจนว่า ถ้ามีแฟนจะให้แฟนอยู่บ้านเฉยๆ ตนจะออกไปทำงานเอง คำพูดนี้เหมือนเป็นคำสัญญาที่ซ่อนในใจมาตลอดจนวันนี้ กลับถูกนำมาใช้กับน้องออมต่อหน้าทุกคนอีกต่างหาก ยิ่งทำให้เหล่าแม่ๆถึงเราใจฟูหนักมากกรี๊ดจนหูชาไปเลยค่ะ แต่มันก็แอบเจ็บจี๊ดอยู่นะ เพราะแม้จะอยากเป็นเมียพี่หลิงแค่ไหน สุดท้ายพอเห็นสายตาและรอยยิ้มที่พี่หลิงส่งให้น้องออมแบบนั้น เราก็ต้องยอมรับค่ะว่าตำแหน่งนั้นมันเหมือนถูกจองแล้วโดยไม่ต้องขออนุญาตใครด้วยซ้ำ
ค่อนข้างจะสวย ค่อนข้างเหมาะกับอยู่บ้าน นั่งสวยๆจิบกาแฟ you know ครับผม
โอเค